กราบคารวะพระอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกท่านนะครับผมกับผมพระรัตนกรนะครับกะมะละสุโภ ผมมาจากจังหวัดตากครับการอบรมก็รู้สึกสนุกดีครับได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับผมพระเพื่อนใหม่ๆพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงใหม่ๆนะครับแล้วก็เราอยู่กันเป็นหมู่มากนะครับเราได้แลกแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันครับจากที่ว่าเราบวชมา เราเป็นยังไงบ้างที่นี่เขา ทำ มีกิจกรรมร่วมกันตลอดครับผมก็ทำให้สร้างความสัมพันธ์ได้แบบดีเยี่ยมเลยครับ ครับ ก็มาอยู่ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับที่นี่เขาสอนอะไรก็ตามคติของเขาเลยครับเนี๊ยบเฉียบเป๊ะครับผม การตื่นการนอนการเดินทุกอย่างอะครับการตั้งแต่การฉันแล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันครับว่าจะต้องมีหลักการ ทำตัวให้เป็นยังไงให้เหมาะสมครับความประทับใจนะครับจากที่ว่าผมมาอยู่ไซต์นี้นะครับก็จะมีอยู่2อย่างครับ ที่ว่าทางที่นี่เขาจะแบ่งกันนะครับก็จะเป็นรับบุญหยาบกับนั่งปฏิบัติธรรมแต่ผมชอบรับบุญหยาบครับ เพราะว่ามีความสุขครับผมได้ร่วมมือกับบุคคลหลายๆคนนะครับผมได้ช่วยวัดได้ทำความสะอาดวัดได้ ทิ้งขยะ เหล่านี้นะครับได้ร่วมมือกันครับรู้สึกว่ามีพลังดีครับผม ครับอานุภาพของการบวชเหรอครับ ตั้งแต่ผมบวชมานะครับอานุภาพที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของครอบครัวโยมพ่อโยมแม่ครับ ก็คือเมื่อก่อนโยมพ่อโยมแม่ขายของฝืดมากครับก็คือค้าขายไม่ค่อยดีเลยเนื่องด้วยสถานการณ์ณตอนนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคโควิด-19 เนี่ยครับ หลังจากที่ผมบวชมาก็เกิดปาฏิหาริย์ครับโยมพ่อโยมแม่ขายของขายดีมากครับจน ถล่มทลายทำไม่ทันเลยครับผมก็ปลื้มครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าบุญที่ว่าผมตั้งใจทำให้โยมพ่อโยมแม่ด้วยครับผม ก็กราบขอขอบคุณพระเดชพระคุณของหลวงพ่อนะครับมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณญาติโยมนะครับถ้าไม่มีญาติโยมในวันนี้ก็ไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผมก็เจริญพรนะครับ